เพลงสุดท้าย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  เออไม่ถ้าไม่ขึ้นจอก็ได้นะเธอเปิดในโทรศัพท์ก็ได้ในโทรศัพท์ก็ไม่เปปัญหานะมาสะดุดอืโทรไม่เจอมาแต่งระดังมีอะไรอยากจะเต้นกว่าน้องอีกชีวิตอันนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เดี๋ยวนะชุดเราปะพร้อมหรือยังลูกโอไปแม่ก็สั่งซื้ออีกแล้วขอบคุณค่ะ

าแม่เลือดอันเดอร์แรงไม่ตกจริงๆอะไรนะม่บอกว่าดมยาแป๊บล้านแตกอะไรอีกอันเดอร์อีกที่สองเอาเพลงอะไรดีอ่ะไม่ที่สองส่วนกันเลยอันเดอร์อันเดอร์ไม่ใช่อันได้อยากได้อยากได้กับเออใช่ป่ะใช่ใช่อยู่นี้ดูซัพเปิร์นะลูกอาอานะอันเดอรสองซ้ำ

ด้วยน่ารักน่ารักช่วยกดตะกร้าเลยค่ะคุณแม่คุณแม่ขาเหลืออันนึงนี่ยังไม่ครบอะไรน่ารักมากอันเดอเออไปที่สปู๊กไปอันเดออีกหนึ่งอันอันเดออันเดอเดี๋ยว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 เนะ คุณแม่ค่ะฮอต148แล้วค่ะขออีก2ตะกร้านะคะจะได้เต้นอันเดอร์อันเดอร์อันเดอร์จ้าวันนี้ขายอะไรลูกเนาะขายขำลูกมื้อนี้นดครับผมขายกาแฟโฉมนะครับสำหรับแม่เบอที่ขอมาใหม่ครับผมมื้อนี้ที่จริงอ่ะสองใยสองหนึ่งสิบสองร้อยเก้าสิบกวาบาทครับผมแต่มื้อนี้น้องยุริขอโปรได้สองสองใยครับผมสองคอใยสองคอใหญ่ครับผมสองมีทั้งหมด หาซอพอหน่งหซองหน่อยครับผมซองซองซอนี่ซองลยก้าสิบเก้าบาทคือกับมีดเปอร์เซ็นความด้ครับรถแปดระแงระแรงระแรงลดเปอร์เควมครับผมแล้วก็ห้าคนที่ยอดสั่งซื้อเยอะที่สุดนะคะได้เสื้อนอนไปน้ำด้วยแม่เด้อหาคนนะคะคนใดๆทุกคนเด้อห้คนเลยแม่นะรีบกดแล้วก็อย่าลืมกดยืนยันคาสั่งซื้อด้วยนะแม่นะเพราะว่าจบเลยปุ๊บ ราคาเราก็จะกลับมาเป็นราคาเดิมนะแม่นะห่อสั่งแล้วค่ะส,<อ>สองห่อวู้วววไปดูซีนหนึ่งฮะสูตรไหนล่ะอ่ะอีกหนึ่งตะกร้าค่ะอีกหนึ่งตะกร้าเราจะได้เต้นอันเดิมอันเดิมละชอบอ่บะอีกหนึ่งตะกร้าจากคุณแม่จ๋ากใกล้แล้วค่ะอีกหนึ่งซอบใช่ไหมใช่ค่ะอีกหนึ่งตะกร้าค่ะ,ะ,คะท็อปสเปนเดอร์น,นะคะห้าอันดับแรกนะคะได้เสือ้อพร้อมลายเซ็นของน้องแบบนี้เลยนะจ๊ะ แม่ท่านไหนไม่ได้สั่งสั่งเลยค่ะโอเคอ่ะร้อยหอดร้อยห้าสิบแล้วไปไปอันเดอร์ได้แล้วได้ทีนี้รีวิคหมดสามเพลงแล้วลวดเลยแล้วก็จบรีวิคสามอย่างอ่ะอ่ะอันเดอร์ก่อนนะพร้อมไหมลูกใจพร้อมใจพร้อมเราทีได้เออเออเวดต้องขาดอ่ะอันเดอร์อันเดอร์ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใหม่พัชรีใหม่พัชรีมาพัชรีเอาพร้อมนะพร้อมใ่พัชรีเา้วจสปอร์ตขอบคุณยังไงเปนตัวขอบคุณค่ะขขอบคุณค่ะสวด่พแลบคุาแงสุดท้ายแลงสุดท้ายพลงสุดท้ายพลงสุดท้าย let go! go. กดสั่งซื้อให้น้องๆนะคะลบลบคำส่งโอกาสในการว่าเอลยูนีไม่มีตอนนี้เกรงโอเคโอเคอ่ะขอบคุณแม่ๆขอบคุณแม่ๆก่อนขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆด้วยครับที่สั่งซื้อน้องยูดีเด้อมวันนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแม่ๆยูรีครับขอบคุณครับเ้ วันนี้ยูรีเก่งมากยูรีอยู่ใจอ,อืะน้องแก้มเป๊พี่ลิมากมากโอเคแม่แม่อย่าลืมกดเอ่ยยืนยันในตะกร้านะคะขอบคุณแม่แม่ทุกคนที่สั่งซื้อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะทุกคนบอกว่าวันนี้ยูรีเก่งมากๆเลยแสดงว่าไม่เคยทำแบบนี้ที่ไหนโอเคอยูรีเก่งมากลูก <c oughs> เ,เ,เก่งมากเก่งมากน่ารักที่สุดเต้ายู ให้แม่แม่ส่งของขวัญให้น้องเสร็จแล้วเน้องโอเคค่ะเขาสนับสนุนกันนะเออเออเออเห็นเลยเขาสนับสนุนกันนะยูนีสใส่เสื้อตัวนี้เหรอเขาบ้าอเลยลูกอันนี้ค่ะครับผมแม่แม่ครับเดี๋ยวเราอยู่ี่ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับกดติดตามชอบน้องยูนีสกันได้นะคะครับผมอยังเร็วกว่า ชำาละเงินนะครับแม่<ด>แม่ครับอย่าลืมกดได้ครับสำหรับกาแฟมมืิอน,นะครับแม่แม่ครับน้องยุริเขาตกิไปก่อนนะครับ